Ladies and gentlemen, this is the main event for tonight. And the championship Patong Fight Night is weight one hundred forty-seven pounds. And now, at the red corner, twenty-five years old and two hundred seventy-eight centimeters tall, experience four record fighting fifty times, thirty-eight win and twelve losses. Representing France, Alexis Lokia! On the blue corner, twenty-eight years old and two hundred seventy-four centimeters tall, experience four record fighting thirty-eight times, twenty-five win, twelve lose and one draw. Introduced first by the way of Uganda, อาวาร์ด คาซิมบา All the referee, Mister Sopon Man Milan. All right, ladies and gentlemen, this is a lot. This is a main event for tonight. And we have championship is a weight one hundred forty-seven pounds with the champion by point or by knockout, knockout.
ป่าตองไฟไนท์ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เมษายนครับ เราเดินทางมาถึงคู่ที่ สี่ ของรายการ อเล็กซิสบางเทามวยไทยครับ เจอกับคาซิมบ้า ไฟเนชั่นหัวหินนะครับ พิกัดเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสี่ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสอง ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ อายุ ยี่สิบห้า ต่ออายุ ยี่สิบแปด นะครับ ห้าสิบ ไฟต์ครับ ชนะ สามสิบแปด แพ้ สิบสอง ส่วนทางฝั่งของคาซิมบ้านั้น สามสิบแปด ไฟต์ครับ ชนะ ยี่สิบห้า แพ้ สิบสอง เสมอ หนึ่ง ครับฝรั่งเศสกับอูกันดาครับ อาวาดคาซิมบ้าครับ ไฟเนชั่นหัวหิน ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ฝ่ายแดงนั้นอเล็กซิสบางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ นี่คือป่าตองไฟไนท์ครับ ค่ำคืนแห่งความสุขนะครับ ที่สนามมวยป่าตองแห่งนี้ครับ ช่องห้าถ่ายทอดสดนะครับ โดยฝีมือของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับต้องขอขอบคุณท่านพลโทชำนาญช้างศาสตร์นะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้านะครับ ที่เปิดโอกาสให้กับทีมงานของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นั้นได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆครับขอบคุณท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ขอบคุณ ท่านธีรพงษ์ช่วยชูครับนายอำเภอกะทู้แล้วก็ขอบคุณดรวรรณยุทธสุทธิกุลครับนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ครับ ที่ให้การสนับสนุนป่าตองไฟไนท์ด้วยดีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ พร้อมทั้งดรชัยนันท์สุทธิกุลและก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปาครับ บรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงนายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ วีนัมอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดโดยเฉพาะอุปกรณ์กีฬามวยนะครับ กางเกงสวยๆนวมสวยๆอย่างนี้ครับ มาจากวีนัมนะครับป่าตองไฟไนท์ได้รับการสนับสนุนจากอุปกรณ์มวยระดับโลก ราคาระดับประเทศครับ
เอาละครับมาดูคู่มวยนานาชาติครับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดครับ ในพิกัดนี่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์
โอ้โหอเล็กซิส คาซิมบ้าพยายามจะเล่นงานด้วยหมัดครับ บริเวณลำตัวสลับใบหน้าครับ ฮาวาดนะครับ พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับอเล็กซิส ผมจะบรรยายใช้ชื่อของอเล็กซิสแล้วก็อาวาดนะครับ จริงๆแล้ว ส่วนมากจะใช้ชื่อหลัง
อืมคาซิมบ้าอ่ะ เอาแล้วแต่ถนัดกันไปเลย
อ่ะแล้วแต่ถนัดนะครับ
อื มอ่า
พยายามจะเล่นงานคู่ต่อสู้ด้วยหมัดครับเล่นงานบริเวณลำตัวนะครับคาซิบ้านักชกจากอูกันดาครับ
อืม
โอ้โห
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเดียวกับกรรมการนะ
อ่าไม่ใช่มัน
อ่ากรรมการอาจจะมีเชื้อสาย
อืม
<laughs> หยอกกันเล่นครับหยอกกันเล่น
อ่าครับ
โสพล นี่
เล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าแล้วครับหมัดของคาซิมบ้าแล้วพยายามจะถีบซ้ายไว้ครับอเล็กซิส คาซิมบ้าเล่นงานเน้นไปที่บริเวณลำตัวแล้วครับจังหวะต่อยหมัดของแกนี่กล้าเหลือเกินครับคาซิมบ้านักชกจากอูกันดา
โอ้ยพยายามจะเฉือนด้วยศอกครับอเล็กซิส มา คู่นี้ครับนี่ครับเปิดเกมไม่สนครับ เชิงไม่สนชนเข้าไปก่อนแล้วครับ
ความเร็วในการออกอาวุธ เรียกว่า speed การออกอาวุธของ อาวาคาซิมบ้านักชกจากอูกันดานั้น ดูตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเร็วกว่า ในขณะที่อเล็กซิสนั้นยังนิ่งๆครับ รอจังหวะสวนรอจังหวะโต้เลือกเอาเนื้อเนื้อเน้นๆครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายครับ แม่พอเตะซ้ายก็ต่อยทันทีครับคาซิมบ้าและปักด้วยศอกขวา
โอ้โหครับ ว่าแบบนี้จะเป็นเกมสั้นหรือเกมยาวครับอื แม่ต้องดูว่าเกมสั้นหรือเกมยาว โอ้ยหมัดขวาครับหมัดลำตัวอืม
โอ้ โอ้ซ้ายนั้นแกวัดระยะเลยครับดูครับเล่นงานบริเวณลำตัว กล้าต่อยครับอือหือ คู่ต่อสู้ระวังล่างแกต่อยบนระวังบนแกต่อยล่างแต่จังหวะนี้ครับเจอเกี่ยวแล้วเททิ้งครับ อือหืออเล็กซิส รับแล้วค่อยผ่อน หรือเปล่าครับ แต่อย่ารับเพลินนะครับ โอ้ยหมัดขวาแล้วก็โดดเข่าลอยไส้เลยครับ
อาวุธแกหลากหลายเลยนะ อืมจังหวะเคาะลำตัวของแกนี่ผมนึกไปถึงเขาทรายกาเล็กซี่เลย
หมดยกที่หนึ่งครับ
นี่ครับ
โอ้
ล่างสลับบนครับ แม่ เดินครับเดินแล้วก็ตวัดซ้ายสูง แข้งขวาครับ แล้วก็นี่ครับลำตัว ฮุกซ้ายขวา อืมนี่ครับกล้าที่จะออกอาวุธจริงๆครับ อืมหมัดหนึ่งสองครับเน้นที่ลำตัวไปก่อนแล้วก็นี่ครับโอ้ยจระเข้ควาดหาง
อ่า
อืม
ก็แกฟาดหางไม่โดนกลับมานี่แกมีหมัดเสริมแล้วก็ดูครับ มีหลอกจะต่อยลำตัวสลับบนสลับล่างไปเรื่อยครับโอ้โห ความอบอุ่นของสนามมวยป่าตองครับ แฟนมวยชาวต่างชาตินั้นอัดแน่นเกือบทุกนัดแหละครับ นี่คือผลงานการบริหารงานของดรชัยอนันต์สุทธิกุลครับยกที่สองครับ ของมวยคู่ที่สี่ของรายการอเล็กซิสเริ่มเดินบ้างแล้วครับแม่ปล่อยให้คาซิบ้านั้นเดินคนเดียวไม่ได้ครับ
มาแล้วครับอืม แม่ถือว่าเป็นนักชกที่ขยันออกอาวุธเลยครับคาซิมบ้า นักชกจากอูกันดา
อเล็กซิสเบียดเข้ามาเสียบด้วยซ้ายโอ้โหเจอซ้ายสวนแล้วนี่ครับจังหวะต่อยขวาของแก
โอ้โหครับล่นเลยครับอืม
เออ อืม โอ้โห อืม โอ้โหเจอไปหนึ่งนับแล้วครับคาซิมบ้ากระโดดเข้าลอยแล้ววางแข้งโอ้โหแกหมายก้านคอแล้วครับแต่นี่ครับ เจออเล็กซิสนั้น เกี่ยวแล้วเททิ้งเลยครับ อุ้มไปเททิ้งครับ
ว่าอาวุธแกหลากหลายจริงนะอืม โอ้ย spinning back อืม
โอ้ใต้ตาทางด้านซ้ายของอเล็กซิสนั้นดูบวมแล้วครับ ไม่รู้ว่าพิษหมัดหรือพิษศอกของ คาซิมบ้าครับ โอ้แกพยายามจะโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยหลากหลายเลยครับ
อ่าแล้วครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะถ้าต้นต้นเก็บไม่อยู่ไม่ไหวนี่ แม่ ต้องยืนระยะดีๆครับโอ้โหอ้าว
บ่อยๆนี่ไม่เป็นผลดีแล้วครับ พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเจอล็อกในได้แกสลัดหลุดครับแล้วเสียบด้วยซ้ายเลยครับอเล็กซิส
โอ้โห นี่ผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนกรรมการเหนื่อยหน่อยครับอืม
เอาละครับอเล็กซิส เริ่มจะมาแล้วครับแข้งซ้ายของอเล็กซิส โอ้เรียกเสียงเฮลั่นสนามเลยครับ เอออย่างที่เอฟบอกแล้วครับ อย่าช็อตอย่าหมดให้เห็นนะครับ ขวางซ้ายเจอหมัดสวนอเล็กซิสเบียดเข้าหาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ
โอ้แต่ว่าอาวุธของแกนี่หลากหลายจริงครับนี่ครับอืม ความหลากหลายของอาวุธโอ้ย
โอ้ย
แม่ เอาเอาเอา
อืม อืม พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายครับอเล็กซิส อ่า แต่ดูครับคาซิบ้านั้นแกโอ้โห จังหวะต่อยหมัดลูกนี้ครับได้เหลี่ยมได้อาการ
อืมเอาแล้วครับคาซิมบ้าอย่าหมดนะอย่าหมดอืม
โอ้โห
นี่
มีกวักมือเรียกคู่ต่อสู้ด้วยครับ แทงหมัดยับซ้ายเติมด้วยแข้งขวาแล้วเจอนี่ครับหมุนเหลี่ยมมาเจอแข้งซ้ายเลยครับหมดยกครับโอ้มันจริงๆครับ
อืม ตอนนี้ครับ เลยมาดูภาพช้าๆครับจุดเกิดเหตุครับศอกซ้ายศอกขวาครับ อืมและก็เสียบแล้วก็บัดขวาครับโอ้โหนี่ครับ ต้นยกที่สองครับถึงกับหล่นเลย นี่ครับอืมหมัดขวาครับ หลังจากนั้นนี่สารพัดอาวุธเลยครับที่เกมมาแต่ว่าเจอทุ่มนี่ครับ โอ้โหครับแกตวัดได้สูงเหลือเกิน นี่แข้งของแกครับเตะได้หลายรูปแบบเลย อืม อ่า และก็โดนทำโทษครับอืม เอาละครับช็อตสวยๆงามๆครับ
โอ้นักชกจาก
มา
อูกันดาคนนี้นี่ต้องบอกว่า โอ้น่าสนใจครับ แล้วดูครับกองเชียร์ โอ้
ว่าดูเสียงครับ เสียงดังอูกานดาอูกานดาครับ
เออ โอ้โหเอาละครับ เริ่มยกที่สามอเล็กซิสดับเครื่องชนแล้วครับขยับเข้ามาโอ้โหจังหวะปักศอกสวนกันได้เสียวด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
เอาละครับมา บอกได้คำเดียวครับ อย่าหมดอย่าย่นอย่ายุบครับ อืม
ต้องเดินต้องลุยครับต้องทวงคืนครับอเล็กซิสล็อกในได้หมุนเหลี่ยม เหน็บได้เข้าครับ
อืม
โอ้โห
อ่าคุณมาผมไปครับอืมตีกันอร่อยเหาะไปเลยครับหมัดโอ้ยจ้วง จ้วงครับแม่แข้งว้าว
โอ้โห จังหวะล็อกแข้งได้ครับแล้วเททิ้งของอเล็กซิสเจอหมัดของคาซิบ้าคาซิบ้าเล่นงานบริเวณลำตัวเจอหมัดขวาสวน พยายามจะล็อกในเจอเข่าซ้ายสวน แกไม่เล่นด้วยแล้วครับวงในพยายามจะฉากออกเร็วครับ
โอ้โหคู่นี้ครับหายใจทางไหนเลยครับ ไม่มีหยุดจริงๆครับหายใจทางไหนนี่
โอ้
อืม
ต้องบอกว่าเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับ กองเชียร์ครับกองเชียร์
โอ้โหครับสดๆจริงๆครับอ้าวจิ้มลำตัวครับแม่ดูกองเชียร์มุมแดงบ้างโอ
โอ้โห้
ย อื
อ่า
ม
กระโดดเข้าลอยไส้แล้วครับคาซิบ้า อืม
แม่
นักนักชกจากอูกันดานี่ต้องบอกว่าไม่ชอบมวยเข่าแล้วครับอเล็กซิสพยายามจะเล่นงานคาซิมบาด้วยเข่าครับ
อ่า อืมงานนี้อย่าหมดนะอย่าหมดโอ้ยอ้าวเสียบมา
โอ้โห
อืมนี่โปรโมเตอร์ครับโปรโมเตอร์
<laughs> ลุ้นครับลุ้นครับลุ้นในมวยสนุกนะครับหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับโปรโมเตอร์ โอ้โห เออ คาซิบาขยับมาพยายามจะปักศอกสวนครับอเล็กซิส
โอ้โหครับ นี่ผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนอ้าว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 
โอ้อากาศมันร้อนครับอ้าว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 
อย่ากดหนักนะอย่ากดหนักนะ
เออ โอ้
อืม
แต่แกยังเดินตลอดครับอเล็กซิสแล้วดูพยายามจะ พยายามจะจระเข้ฟาดหางครับหันมาเจอแข้งเลยครับ
ถ้ายากแกเยอะถ้ายากแกเยอะ
เออ โอ้โหอเล็กซิสล็อกได้เหนียวแล้วครับ คาซิบากระโดดเข่าลอยใส่แล้วปักด้วยศอกครับอเล็กซิสตีด้วยเข่าซ้าย เจอเข่าขวาสวนอ้าววงในก็มีเหมือนกันครับเข่าก็มีครับ
แกไม่สนทรงมวยนะแกเอาอาศัยอาวุธเอาอืมอาวุธแกหลากหลายดิครับอืม อ้าวแข้งซ้ายเจอหมัดลำตัวครับอืม มาดูภาพช้าๆครับ อืม นี่ครับ
โอ้โห
มา
จังหวะคู่ต่อสู้เกี่ยวขาพยายามจะเททิ้งนี่แกตวัดเตะครับ
แม่ลูกนั้นถ้าโดนนี่ช็อตสวยนะ
อ่าอย่างที่เอฟบอกครับท่ายากแกเยอะครับ
และ อืม
โอ้โหครับ
โดนกดอืมแม่เหวี่ยงตัวออกมา อืมทรงมวยนี่ไม่ต้องไปสนเอออาศัยความถี่ครับอาวุธนี่ความถี่ อืม นี่ แม่หมัดขวาครับ โอ้สนุกจริงๆครับ
โอ้ยอดเยี่ยมครับฝีมือการทำงานของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ถึงบรรทัดนี้ถึงเวลานี้นี่ ยังดูไม่ออกเลยครับ ต้องบอกว่ายังดูไม่ออกครับ อือหือ
แม่อีกคนนี้ได้นับนะแต่ว่าอีกคนนี่
อ่า
คนได้นับนี่แผ่วปลายหรือเปล่าอืม
อ่า
อ่า ดูกันต่อครับมาดูกันต่อครับ อืมแล้วหมดยกนี่แฟนมวยไม่ต้องบอกเลยตบมือลั่นเลยครับ อืม อ่า โอ้โหครับอ้าวซ้ายมา อืมแข้งขวาอเล็กซิสเดินครับเจอเข้าครับอืมพยายามจะล็อกในตีมา อืม
โอ้โหต้องเร่งเลยครับอเล็กซิส อือหือ ต้องบอกว่าถึงเวลาทวงคืนหรือเปล่าครับอยู่ที่คาซิบาครับจะเป็นผู้ให้คำตอบเติมด้วยแข้งซ้าย ส่วนในบัตรวางแข้งซ้ายสวนอเล็กซิสขยับมาโอ้พยายามใจฮิรันม้วนแผ่นดินครับ
อืม แม่แกกระโดดเข่าลอยใส่เหมือนกันนะนี่ครับหมัดขวาล็อกมา แขกอุ
โอ้ย
้ ย
โอ
แม่ช็อต้นี้ของแกครับ
เออ
อืมถือว่าเป็นช็อตสวยงาม อ้าว
อืม
อืม
โอ้ยวางซ้ายเจอหมัดขวาสวน
โอ้โห
อ่า
แข้งขวาครับอ้าว อืม แม่ ยกที่แล้วอาจจะมั่วไปหน่อยนี่ยกนี้นี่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 
โอ้ยังเดินต่อครับ
อืม
อ่ากองเชียร์โอ้โห สะใจกองเชียร์จริงๆครับ
เฮกันลั่นเลยครับอืมอีกคนก็โกดโกดกรรมการบอกแยกแยกแยกเอ้า
อืม อ่า ขยับมาเสียบซ้ายครับ โอ้โห สวนด้วยหมัดซ้ายสวนด้วยหมัดขวากดเกาะในแม่โอ้แล้ววางแข้งขวาดอกนี้ครับโอ้เตะส่งมุมเลยครับ
โอ้โหช็อตนี้นี่ โอ้ย ลุกช้าเลยครับอืม
โอ้โห
ยกสามกับยกสี่คนละเรื่องอีกแล้ว
โอ้ผมดูแล้วปลายยกสามนี่ดูเหมือนว่าทางคาซิมบ้านั้นจะหมดครับแต่โอ้ยกสี่นี่แกออกมาฉายเลยครับ
อืม อื
เออ
ม
แลกกันอย่างสนุกครับอเล็กซิสวางซ้าย คาซิมบ้าทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งซ้ายครับ เออ โอ้ muay thai นานาชาติครับป่าตองไฟไหนเอ้า
โอ้ แม่
โชว์ลูกยากเลยครับ
โอ้ยไม่อยากจะลุกเลยอ่ะ
อ่า
โอ้โหเจอลูก
โอ้โหบาทาลูกพักนี่ต้องบอกว่าเหมือนกับว่าจะ
มันไม่ใช่ลูกพักเฉยๆนะเนี่ยมันตวัดมาเลยครับ
ยก ยกขึ้นไปแล้วตบลงมาครับโอ้โห
โอ้โห
อย่างที่เอฟบอกนะครับถ้ายากแกเยอะครับ
เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆนี่
อืมแล้วนี่
ผมดูยกสามปลายปลายนี่แกน่าจะหมดแล้วครับยกสี่นี่มาคนละเรื่องเลย
อ่า โอ้โหแข้งขวาครับ
อืม
อืม แม่จังหวะแกเตะพลาดปั๊บนี่แกจระเข้ฟาดหางทันที
มาทุกอย่างครับ อื
โอ
ม้
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับ นี่คือผลงานของป่าตองไฟในครับ
อ่า โอ้โหครับนี่กระโดดเสียบครับ อืม และก็นี่ครับอืม แน่ลูกนี้ครับเตะล้มทั้งยืนครับอืม โอ้โหครับ โอ้นี่แข้งขวาครับอืมมาคารวะเลยครับ แม่ แล้วมาดูจุดเกิดเหตุครับ อ่า แข้งซ้าย นี
นี่นี่ครั่บโอ้โห
ครับโอ้โหช็อตนี้แหละครับ อืมต้องนับเลย
โอ้แล้วตวัดกลับด้วย ดูครับ
ป้างเข้าไปเต็มๆครับแล้วก็จังหวะตวัดลงนี่แหละครับ
โอ้ย
ไม่อยากจะลุกเลยครับ อืม
อือหือ โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับนักชกจากอูกันดาครับ อืมอาวาดคาซิมบาครับ ไฟเนชั่นหัวหินจำชื่อนี้ให้ดีๆครับ
อืมแล้วเมื่อกี้นะกองเชียร์ฝรั่งเศสกับกองเชียร์ของอูกันดาอยู่ใกล้กัน
โอ้
<laughs> สนุกแต่ว่าเชียร์แบบสนุกเลยครับ
อ่าเชียร์เชียร์กันสนุกครับ
เออ
ยกสุดท้ายครับยกที่ห้าครับของมวยคู่ที่สี่อเล็กซิสจากฝรั่งเศสกับ อาวาดคาซิมบาจากอูกันดา
โอ้สองนับเลย
สองนับแต่ก็ยังไม่หนีครับไม่มีการประคองเกมใดๆทั้งสิ้นครับต่อยให้สนุกอย่างเดียว
อืม อ่า สุดๆทั้งคู่เลยครับต้องบอกว่าสุดๆทั้งคู่
อืม โอ้แล้วดู footwork โชว์เลยครับ อ่า
อืม
โปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นี่อัดฉีดไปแล้วครับ ดูครับ
มา
โอ้โหอเล็กซิสต้องทวงคืนแล้วก็พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายเจอไปสองนับนี่เหนื่อยเลยครับต้องบอกว่าเหนื่อยครับสำหรับอเล็กซิส
หมดสามยกนี่ ไม่น่าจะกลับมาได้นะผมดูนี่
อ่าฮะ
<laughs> ยกสี่อ้ออ้าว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 
โอ้ โอ้โอ้อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โห
แม่
อ่าคาเชือกครับ โอ้โห
หมัดขวา
อ่า โอ้โหพยายามวางแข้งขวาวางแข้งซ้าย อ่าสนุกจริงๆครับ
มีให้เห็นอีกช็อตนะมีให้เห็นอีกช็อต
โอ้โหอเล็กซิสเร่งเครื่องเลยครับ เออทำได้ดีเหมือนกันนะ <laughs> คาซิมบาโอ้ เสียเหลี่ยมลูกกำนันไปเลยครับเจอหมัดขวาดอกเมื่อกี้ ก้นติดเชือกเลยครับ
ถ้าโดนนับอย่างนี้นี่คะแนนจะออกอย่างไรงง
โอ้ ก็ต้องตามกติกาแล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับกรรมการเขามีหน้าที่ทำตรงนั้น สามนับสี่นับก็มีมาแล้วครับ
อืม
โอ้โห
ไอเรานี่มึนกันไปเลยอ่ะ
อ่า
โอ้แต่ว่าสุดๆจริงๆครับอืม
โอ้ยอดเยี่ยมครับ อ่า โอ้นี่ถ้าเมื่อกี้อเล็กซิสได้หนึ่งนับนี่ อ่า กลายเป็นสร้างสีสันเลยครับ เพราะทางฝั่งของคาซิบานั้นได้สองนับครับ
อืม
แต่ถ้าอเล็กซิสได้สองนับนี่ โอกาสที่อเล็กซิสจะแซงนี่มีครับ
อืม
อเล็กซิสขยับทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งขวาสวน คาซิบาโอ้โห แกมีความสุขกับการต่อยมวยแล้วครับดูครับจังหวะวางแข้งซ้ายของคาซิบา อ่าแล้วนี่ครับ
<laughs>
โอ้โห โอ้
ไม่ออกลูกมั่นใจนะ
อ่า
ประสบการณ์สูง
อืม
อืม
โอ้โหแสดงว่าเคยดู muay thai มาก่อนแล้วครับอืม ดูครับ จังหวะ footwork อืม มันอกมั่นใจแล้วครับ แล้วมีลูกทีบเจอตัดล่างขยับ โอ้โหอเล็กซิสก็ฉกฉวยจังหวะไม่ได้ครับ ในขณะที่คาซิมบานั้นเพลี่ยงพล้ำนะครับโอ้ ครบห้ายกครับได้รับเสียงตบมือจาก แฟนมวยทั่วสนามเลยครับดูครับโอ้โห แล้วนี่ครับเสน่ห์ของ muay thai แพ้ชนะนั้นเป็นเกมกีฬาครับ ขอโทษขอโพยกันครับ แล้วดูจังหวะครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง อ่าแล้วพยายามจะจอยเข้ฟาดหางหันมาต่อยหมัดครับอเล็กซิสพยายามจะโต้โอ้โหแล้วนี่ครับจังหวะโดนหนึ่งนับนับแรกนะครับ จังหวะนับแรกครับโอ้โห แล้วดูครับโอ้โห หมัดขวาครับเต็มกระโดงคางครับ กระโดดเข่าลอยใส่แล้วตวัดแข้ง หมายก้านคอแล้วครับคาซิมบาแล้วหนูครับ เกี่ยวได้พยายามจะเน้นที่เข่า แล้วมาดูช็อตสวยๆนะครับโอ้โหจังหวะวางแข้งครับ อ่า อืม ว่ากันต่อครับ ขยับมา พยายามจะหมุนเหลี่ยมแล้วดูจังหวะนี้ครับโอ้ยเหมือนแกเตะพลาดนะครับยกขึ้นสูงแล้วตบลงมา อื โอ้โหแล้วนี่ครับช็อตนี้ครับ ก้นยังไม่ถึงพื้นนะครับก้นยังไม่ถึงพื้น โอ้โห ในสนามตอนนี้นี่เสียงอื้ออึงเลยครับ
Ladies and gentlemen, after five round in section, and the referee give the same score. If the winner forty-nine and loser forty-six point. Oh, the winner and the champion, blue corner, Awas Kasiba.